สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวขายเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ Samsung นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ SAMSUNG BLU-RAY Disc สาม ดี นะครับหรือว่า Samsung BLU-RAY Disc สามมิตินะครับ ถ้าเป็นระบบ Blu-ray สาม ดี จะมีสัญลักษณ์เลข สาม แล้วก็ตัว D แบบนี้นะครับ BLURAY ทรี ดี หรือว่า BLURAY สาม ดี นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Samsung บี ดี อี ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็นชื่อรุ่นนะครับคุณผู้ชมครับ ย้ำนะครับ ตัวนี้คือเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ Samsung นะครับ เป็น Samsung บี ดี อี ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ นั่นก็คือชื่อรุ่นนะครับ ตัวนี้รองรับนะครับระบบภาพ สาม มิตินะครับ หรือว่ารองรับระบบภาพ สาม ดี นั่นเองนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้หายากแล้วนะครับ เครื่องที่รองรับระบบภาพ สาม มิตินะครับ มาพร้อมรีโมทนะครับ ด้านหลังนะครับ มาดูช่องต่อ ช่องต่อทางด้านหลังนะครับ ก็จะมีเพียงช่องต่อสายแลนแล้วก็สาย เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็สาย อ่า coaxial นะครับ ตรงนี้ coaxial ตรงนี้ เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้สายแลนนะครับ ให้ทั้งสัญญาณภาพและเสียงนะครับ ผ่านช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เข้า Amplifier รุ่นใหม่ๆ ก็ ถอดรหัสเสียง Dolby Digital หรือว่า ดี ที เอส ห้าจุดหนึ่ง ได้เลยนะครับ เสียบ ยู เอส บี ได้ด้วยนะครับ เล่นไฟล์ภาพยนตร์ใหญ่ๆ จากฮาร์ดดิสก์แบบนี้ได้ผมเสียบเตรียมความพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปิดเครื่อง ทดสอบให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ นี่คือ Samsung BLU-RAY Disc บี ดี อี ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ หรือว่า Samsung บี ดี อี ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ คุณผู้ชมครับ เปิดเครื่องเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องแล้วก็ทดสอบการเล่นแผ่นนะครับ ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมเล่นได้แผ่นทุก format เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็น ซี ดี Audio เอ็ม พี สาม วี ซี ดี ดี วี ดี แล้วก็ Blu-ray แล้วก็ Blu-ray สาม ดี นะครับ คุณผู้ชมครับ เอาละครับแผ่นแรกนะครับที่เราจะทำการทดสอบนะครับ ก็คือแผ่น ซี ดี Audio ก่อนเลยนะครับ ซี ดี Audio นี้เป็นแผ่น เพลงที่มีคุณภาพนะครับ ใส่ไว้ไม่เกิน ยี่สิบ เพลงนะครับ อย่างมากก็ สิบสอง หรือ สิบสี่ เพลงนะครับ ใส่เข้าไปแล้วครับ ซี ดี Audio นะครับ เดี๋ยวมาทำการทดสอบกันนะครับ คุณผู้ชมครับ กับเครื่องเล่น Blu-ray สามมิติ หรือว่าเครื่องเล่น Blu-ray สาม ดี ยี่ห้อ Samsung นะครับ Samsung บี ดี อี ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ มาแล้วครับเล่นแล้วครับ อ่า ต้องข้ามนะครับ เดี๋ยวถ้าเล่นนานๆไปจะติดลิขสิทธิ์นะครับ ให้ฟังเพลงได้แป๊บเดียวเห็นไหมครับ คุณภาพเสียง สุดยอดเลยครับ ถ้าเป็นแผ่นเพลงที่เป็น audio นะครับ สุดยอดนะครับ เอาละครับ เอา ออกมาให้รู้ว่ามันอ่านแผ่นดีอ่านแผ่นได้ก็พอนะครับ คุณผู้ชมครับเล่นนานๆ เดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับ ซี ดี Audio ผ่านไปต่อไปเป็น เอ็ม พี ทรี นะครับ หรือว่า เอ็ม พี สาม นะครับ อ่านี่ครับถ้าแผ่น เอ็ม พี สาม ก็จะมีสัญลักษณ์ เอ็ม พี สาม แบบนี้นะครับ อาจะกดที่ตัวเครื่องก็ได้ หรือจะใช้รีโมทก็ได้นะครับ สำหรับ Samsung สาม ดี ตัวนี้นะครับ สภาพเครื่องอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ ก็ยังคงสวยงามนะครับ Samsung BDE ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ใส่แผ่น อ่า เอ็ม พี สาม เข้าไปมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ มีคำว่าวิดีโอภาพแล้วก็ดนตรีให้เราใช้รีโมทลูกศรข้างล่าง กดลงมาข้างล่างเลื่อนลงมาคำว่าดนตรีเลยนะครับ เพราะว่าเพลงมันเป็นดนตรีนั่นเองอ่ามาแล้วครับ เข้ามาในนี้มันจะเป็นโฟลเดอร์นะครับ อันนี้เขา Copy มาเป็นระบบโฟลเดอร์ใส่โฟลเดอร์เพลงมา ถ้าเป็นแผ่น เอ็ม พี สาม บางแผ่นอาจจะไม่ได้ทำโฟลเดอร์มันก็จะเล่นอัตโนมัติ แต่ถ้าอันไหนมีโฟลเดอร์ก็ต้องกดเข้าไปในโฟลเดอร์แบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ทุกท่านดูนะครับ เข้ามาในโฟลเดอร์แล้วก็เลื่อนลงมาชื่อเพลงแล้วก็กด enter ไปได้เลย มันก็จะเล่นนะครับ อ่าเพลงผมจะให้ฟังได้ไม่นานนะครับ เดี๋ยวจะกด next ไป อ่ากด next ไปแล้วครับนี่ครับ อ่ากด next ไป ถือว่าเล่นแผ่นดีอ่านแผ่นดีนะครับ สุดยอดเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ แหมสุดยอดครับอ่ะเอาละครับผ่านไป เอ็ม พี สาม ผ่านไปนะครับ เมื่อสักครู่ลอง ซี ดี Audio เอ็ม พี สาม ต่อไปเป็น วี ซี ดี นะครับ โอ้โห Blu-ray Disc ยี่ห้อ Samsung นี้ทำออกมาดีนะครับ รองรับการเล่นแผ่น วี ซี ดี ด้วยนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นๆ จะไม่รองรับ วี ซี ดี นะครับ จะเล่นแค่ ซี ดี Audio แล้วก็ เอ็ม พี สาม แล้วข้ามไป ดี วี ดี แล้วก็ไป Blu-ray เลยครับ เพราะว่าเนื่องจากว่า แผ่น วี ซี ดี ความคมชัดมันไม่สูงเท่ากับ ดี วี ดี นะครับ เขาเลยข้ามแต่ยี่ห้อ Samsung ครับทำมาให้อ่านครับไปดูกันครับ อ่านแผ่น วี ซี ดี ได้นะครับ มาดูกันครับ อ่าเล่นอัตโนมัติเลยครับ ใส่แผ่น วี ซี ดี เข้าไปครับ นี่ครับ
โต้พูด โรเบิร์ตจะได้ไง
ชัดเจนชัดแจ๋วนะครับ ถึงแม้ว่าความคมชัดจะไม่สูงนะครับวี
แกออกมาแล้วนี่
ซี ดี แต่ก็
ฉันอยู่โรงงานร้าง
เป็นภาพที่ออกมาคมชัดจริงๆนะครับ Samsung BLU-RAY Disc นะครับ นี่คือ Samsung BLU-RAY ทรีดีนะครับ
แกต้องการอะไร
หรือว่า Samsung Blu-ray สามมิตินะครับ
ฉันดูเป็นตำรวจ มีข้อเสนอให้
คุณผู้ชมครับ
ฉันจะส่งแกถึง
Samsung BDE ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้ สุดยอดครับคุณผู้ชมในการเล่นแผ่นครับ
จะเสี่ยงได้ยังไงวะ ตามแผนเราต้องแอบเข้าไปโดยที่ไม่มีใครเห็นเข้าใจไหม ลอบเข้าไปด้านข้างหรือด้านหลังไม่ใช่หน้าถ้ำเสือผ่านนั้น
ภาพแจ่มทีเดียวครับคุณผู้ชมครับเอาละครับ
รีบตำรวจซะ
ทีนี้เราจะมาลองแผ่น ดี วี ดี กันครับ อันนี้ วี ซี ดี ผ่านไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแผ่น ดี วี ดี ครับคุณผู้ชมครับ มานี่แผ่น ดี วี ดี ครับ มาดูแผ่น ดี วี ดี กันครับ การอ่านแผ่นนี้ยอดเยี่ยมครับ Samsung ครับ เท่าที่เราได้ดูการทดสอบการเล่นแผ่น ไม่ว่าจะเป็น ซี ดี Audio เอ็ม พี สาม วี ซี ดี ผ่านมา อันนี้ ดี วี ดี นะครับคุณผู้ชมครับ แหม่สุดยอดครับคุณผู้ชมอ่านแผ่นไวจริงๆครับ Samsung ตัวนี้ไว้ใจได้เลยครับ Samsung Blu-ray สามมิตินะครับ หรือว่า Samsung Blu-ray สามดี นั่นเองนะครับ โลโก้ สามดี จะเด่นๆอยู่ตรงหน้าปัดเลยนะครับ อยู่ตรงด้านหลังเลยและด้านหลังเครื่องเลยนะครับ แม่สุดยอดจริงๆครับ ตัวนี้เสียบ external hard disk ได้ด้วย ซึ่งผมเสียบไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะทดสอบการเล่นหลังจากที่ทดสอบแผ่นก่อนนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับ มาแล้วครับแหมสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ Way of War นะครับ แหกคำสั่งแผนรบชาตินะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ อ่านแผ่นดีอ่านแผ่นไวนะครับสำหรับ Samsung ตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับ สุดยอดมากๆครับคุณผู้ชม Samsung BLU-RAY Disc BD-E ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้สภาพเครื่องยังคงสวยงามครับ การอ่านแผ่นก็ยอดเยี่ยมครับคุณผู้ชมครับอ่าต่อไปมาถึงคิวของแผ่น Blu-ray Disc กันนะครับคุณผู้ชมครับอ่า ดี วี ดี ผ่านไปต่อไปเป็นแผ่น Blu-ray Disc นะครับคุณผู้ชมครับ มาดูแผ่น Blu-ray Disc กันนะครับ ทีนี้ความคมชัดนี้ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับแผ่นแผ่น Blu-ray Disc นะครับ ความคมชัดความละเอียดหรือว่า Resolution นะครับ Resolution ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับ หรือว่า Full เอช ดี นะครับ แผ่น ดี วี ดี นะครับ เอ่อ แผ่น Blu-ray Disc นะครับ ขออภัยนี่ครับ มาแล้วครับ สุดยอดจริงๆครับ การอ่านแผ่นของเจ้า Samsung BD-E ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ ตัวนี้ไว้ใจได้เลยครับ คุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับ ดูครับ โอ้โห สุดยอดมากๆครับในการอ่านแผ่นครับ และความคมชัดความละเอียดไม่ต้องพูดถึงนะครับ ถ้าแผ่นละเอียดมาดีนะครับ ถ้าแผ่นบันทึกมาด้วยระบบ Full เอช ดี นะครับ มันก็จะปล่อยสัญญาณออกมาเต็มที่เป็น Full เอช ดี เลยนะครับ หรือว่า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นั่นเองนะครับ คุณผู้ชม Samsung BLU-RAY Disc นะครับ Samsung BLU-RAY Disc ทรีดี หรือว่า Samsung Blu-ray สามมิตินะครับ Samsung BD-E ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ชื่อรุ่นนะครับ นี่คือ Samsung BD-E ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็นเครื่องเล่น Blu-ray Disc ที่รองรับระบบภาพ สาม มิติ หรือว่าระบบภาพ สามดี นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การที่เราจะชมภาพในระบบ สาม มิตินะครับ อ่า device ของเราหรืออุปกรณ์ของเราต่างๆต้อง
เมื่อคุณเกิดเป็นสัตว์
ครบชุดนะครับไม่ว่าจะเป็นทีวี
ก็ต้องใช้ชีวิตให้สมดุล
สาม ดี นะครับ เครื่องเล่น Blu-ray สามดีแบบนี้นะครับแล้วก็แผ่น Blu-ray สาม
ในแต่ละวันต้องเสาะหาอาหารเพื่อความอยู่รอด
ดี นะครับ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ถึงจะเป็นองค์ประกอบนะครับครบออกมาเป็น
เดี๋ยว แต่
สาม ดีได้นะครับ
คิดว่าฉันเป็นนกพิราบเหรอไม่ไม่ไม่นี่ไงช้างอยู่ตรงนี้
ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับก็ ไม่สามารถเป็น สาม ดี ได้ ต้องครบนะครับ เครื่องเล่น Blu-ray สามดีแว่นสาม
จริงๆ ฉันไม่ได้มีปัญหากับพวกนกหรอกนะ
ดี ทีวี สาม ดี แผ่น สาม ดีนะครับ
แต่บางทีก็กลัวเหลือเกิน
ต้องครบองค์นะครับคุณผู้ชม แหม่สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับเอาละครับ
พวกนี้ชอบเลียหญ้า
ทีนี้เรามาดูมาทดสอบแผ่น Blu-ray สามมิติกันนะครับ ทีนี้มาทดสอบด้วยแผ่น สาม ดี หรือว่าแผ่น สาม มิติกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ อ่ามีโลโก้ Blu-ray ตรงนี้แล้วก็ สาม ดี ตรงนี้นะครับ ภาพยนตร์เรื่องแซมเบลเซียนะครับแซมเบลเซียนะครับมา ไปลองดูกันเลยครับคุณผู้ชมครับ แผ่น Blu-ray สาม ดี เขาจะทำมาเป็น สอง แบบนะครับ อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นประมาณว่าเป็น สอง จอนะครับ ถ้าทีวี สาม ดี แล้วก็กดที่ สาม ดี ในรีโมททีวีมันก็จะเป็น หนึ่ง จอภาพซ้อนนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ ขึ้นโลโก้มาแล้วเดี๋ยวผมจะกด play เลยนะครับ กดเล่นเลยนะครับคุณผู้ชม บางแผ่นก็จะทำภาพซ้อนมานะครับ เล่น auto ในระบบ สาม ดี เลยไม่ไม่ใช่ภาพ สอง จอแบบนี้นะครับ นี่ตัวนี้ อ่ามันปล่อยสัญญาณเป็น สาม มิติออกไปนะครับ แต่ว่าทีวีไม่รองรับนะครับทีวีไม่ใช่ทีวี สาม ดี มันจะเป็น สอง จอแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ แต่ถ้าทีวีเราเป็นระบบ สาม มิตินะครับ ให้เรากดที่คำว่า สาม ดี มันก็จะรวมเป็น หนึ่ง จอและภาพก็จะเบลอซ้อนเมื่อสวมแว่นตา มันก็จะเป็นภาพลอยออกมาเป็น สาม มิตินะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับทีวีมอนิเตอร์ตัวนี้นะครับเป็นทีวีธรรมดา เพราะฉะนั้นเมื่อใส่แผ่น สาม ดี เข้าไปมันก็จะแยกออกเป็น สอง จอแบบนี้แหละครับ แต่ถ้าทีวีเราเป็น สาม ดี นะครับ มันสามารถกดที่คำว่า สาม ดี ในรีโมททีวีนะครับ มันก็จะ เป็นจอเดียวแล้วก็เป็นภาพลอยออกมาเมื่อเราสวมแว่นตาดูนะครับคุณผู้ชมครับ นั่นก็คือเครื่องเล่น Blu-ray Disc สาม มิตินะครับคุณผู้ชมครับ Samsung BLU-RAY Disc นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ Samsung BDE ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับคุณผู้ชมครับซึ่ง สภาพเครื่องนี้ก็ยังคงสวยงาม แล้วก็การอ่านแผ่นนะครับอย่างที่ทุกท่านได้ดูได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้การอ่านแผ่นนี้ ถือว่าดีเยี่ยมเลยนะครับ ผมทดสอบใส่แผ่น สาม มิติเข้าไปนะครับ หรือว่าแผ่น สาม ดี มันก็แบ่งเป็น สอง จอแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ ถ้าทีวี สาม มิติมันก็จะเป็นจอเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับเมื่อทดสอบครบแผ่นแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี ดี Audio เอ็ม พี สาม วี ซี ดี ดี วี ดี แล้วก็ Blu-ray แล้วก็ Blu-ray สาม มิติผ่านไปนะครับ ต่อไปผมจะทำการทดสอบนะครับในการเล่นไฟล์ภาพยนตร์จาก External Hard Disk ที่ผมเสียบไว้เข้ากับช่องต่อ ยู เอส บี ตรงนี้ครับ การเล่น ภาพยนตร์จาก ยู เอส บี นะครับจาก External Hard Disk แบบนี้เราก็ไปที่ตรงนี้แหละครับ All Share นี่เลยครับคุณผู้ชมก็ กด Enter เข้าไปนะครับที่ All Share นะครับ แล้วก็ มาที่คำว่าวิดีโอนะครับคุณผู้ชมครับให้เลื่อนลงมาคำว่าวิดีโอเห็นไหมครับเมื่อเลื่อนลงมาตัวที่สองคำว่าวิดีโอแล้วนะครับก็กด enter เข้าไปมันก็จะมาหาสัญลักษณ์ ยู เอส บี นะครับให้เรากด enter เข้าไปอีกนะครับ แล้วเมื่อกด enter มามันจะมาเจอโฟลเดอร์ต่างๆที่เราเก็บไฟล์ภาพยนตร์ไว้อย่างเช่นผมเก็บไฟล์ภาพยนตร์ไว้ที่ Screen Test สองนะครับผม เอาไว้ทดสอบภาพต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะหา ไฟล์ที่จะทำการทดสอบให้ ทุกท่านนะครับได้ดูได้รับชมกันนะครับว่าจะเล่นไฟล์อะไรดีนะครับเดี๋ยวผม หาดูก่อนนะครับว่าจะเล่นไฟล์อะไรที่ ให้ทุกท่านได้ทดสอบมามาเล่นไฟล์เรื่องทอนะครับ and Hunt ก็แล้วกันนะครับ ผมกด enter เข้าไปนะครับแล้วมันก็จะทำการเล่นทันทีนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่รองรับอัตราเฟรมหกสิบนะครับซึ่งเราตั้งค่าไว้สูงสุดนะครับอัตราหกสิบเฟรมนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ามันก็จะเล่นไฟล์อื่นแทนนะครับคุณผู้ชมตัวนี้ อ่าแสดงว่าเราตั้งความละเอียดไว้สูงสุดเลยนะครับแล้วก็เฟรมไว้สูงสุดแต่ไฟล์ภาพยนตร์นะครับ ไฟล์ภาพยนตร์ไฟล์นี้นะครับอัตรา frame rate มันไม่ถึงหกสิบนะครับมันก็เลยไม่เล่นเพราะฉะนั้น ผมจะไปเล่นไฟล์อื่นๆนะครับที่มัน frame rate ไม่ใช่หกสิบเหมือนเมื่อสักครู่ที่มันเตือนมานะครับคุณผู้ชมครับ มาดูไฟล์ เรื่องที่ผมเคยทดสอบบ่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับก็คือเรื่องไหนครับเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์อินเดียเรื่องนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาลองดูนะครับ อ่านี่ครับคุณผู้ชมครับ ที่ผมเคยทดสอบกับโปรเจคเตอร์บ่อยๆนะครับตัวนี้ frame rate ได้นะครับตัวนี้ นี่ครับ ไฟล์ภาพยนตร์ก็อยู่ที่ frame rate ด้วยนะครับคือไฟล์ที่เรา ผมดาวน์โหลดมาจาก YouTube เองนะครับเพราะฉะนั้นความละเอียด frame rate ต่างๆจะไม่สูงนะครับแต่ว่าตัวนี้ set setting setup ไว้สูงสุดเลยนะครับเป็น Full เอช ดี ไปเลยนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับคุณผู้ชมครับ แหมสุดยอดครับคุณผู้ชมครับเล่นได้ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับสุดยอดมากครับเดี๋ยวมาดูเรื่องนี้กันต่อนะครับตัวนี้ก็ไม่ รองรับ frame rate นะครับมันก็จะเล่นเรื่องอื่นให้เราดูนะครับคุณผู้ชม อ่านี่ครับคุณผู้ชมครับ มันก็จะทำการเล่นเรื่องอื่นๆที่ frame rate ถึงให้เรา ได้ดูได้ชมกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอ่าอย่างเช่นดูฟุตบอลนะครับมาดูอันนี้ปึ๊บ อ่า frame rate อันนี้ก็ต่ำไป นี่ครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องอื่นๆนะครับอ่า มาดู Fast นะครับมาดูภาพยนตร์เรื่อง Fast นะครับคุณผู้ชม อ่ามันก็จะถ้าถ้าเรื่องไหนที่ frame rate ไม่ได้ มันก็จะข้ามไปเล่นไฟล์ที่ frame rate ต่ำๆนะครับคุณผู้ชม อันนี้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ครับคุณผู้ชมเพลงนะครับ เดี๋ยว อ่าดู Terminator นะครับ ตัวเรื่องนี้ดูเป็นยังไง Terminator ตัวนี้ก็ frame rate ไม่ถึงเช่นกันนะครับ ดูเรื่องที่มันดูได้ก็แล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าเป็นการดาวน์โหลดไฟล์จาก YouTube มาลงไว้ใน external hard disk ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับคุณผู้ชมครับในการอ่านแผ่นต่างๆนะครับ และตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมก็ทดสอบมาครบแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผ่น ซี ดี Audio เอ็ม พี สาม วี ซี ดี ดี วี ดี Blu-ray Blu-ray สามมิติ แล้วก็ external hard disk ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งผมทำการทดสอบนะครับคุณผู้ชมให้ทุกท่านได้ดูได้ชมนะครับนี่ครับไม่มีแผ่นนะครับ ผมทดสอบจากไอ้เจ้าตัวนี้นี่เองนะครับคุณผู้ชมครับให้ทุกท่าน ได้ดูได้ชมกันนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้า เครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ Samsung ตัวนี้นะครับ นั่นก็คือ Samsung BD-E ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งอ่านแผ่นได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับเสนอขายในราคา สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ